วันนี้โค้ชบีจะมาแนะนำหนังสือปลดหนี้อยู่เล่มหนึ่งครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสืออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่หนังสือสวดมนต์อะไรทั้งสิ้น แต่เป็นหนังสือสอนให้คุณทำมาหากินเป็นครับ เป็นหนังสือสอนให้คุณสามารถหารายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินลงทุนเลย ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าอยู่ในมือเลย คุณก็สามารถหารายได้เสริมได้ อย่างน้อยๆก็วันละพันสองพันคุณพอรับได้ไหมล่ะ ถ้าคุณรับได้เอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านครับ เป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนเองกับมือครับถอดจากประสบการณ์ตัวเองในการสอนลูกศิษย์มากว่าพันคน เอามาใช้ในการเขียนหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTokshop ฉบับทำได้จริงไม่มโนของโค้ชบีเองนะครับ เป็นหนังสือที่สร้างขึ้นมาสำหรับมือใหม่ที่ยังติดตะกร้าไม่เป็นอยากหารายได้เสริมจาก TikTok นะครับ และทำคอนเทนต์บน TikTok ให้ TikTok ช่วยปลดหนี้ให้คุณนี่แหละครับ จึงบอกว่าทำไมหนังสือเล่มนี้จึงช่วยคุณปลดหนี้ได้ และตอนนี้กลายเป็น best seller อันดับหนึ่งหนังสือที่เกี่ยวกับการสอนหาเงินบน TikTok ที่ขายดีที่สุดไปแล้ว ด้วยยอดขายทะลุ หมื่น เล่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่ขายดีขนาดนี้หรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากหาเงินบน TikTok เป็น อยากติดตะกร้าสีเหลืองเป็น อยากเป็นนายหน้า TikTok เป็นแบบทำเป็นและถูกวิธีถูกต้องตามกระบวนการถูกต้องตามกฎของ TikTok เอาเล่มนี้ไปอ่านแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น คุณจะปลดหนี้ได้แน่นอนครับ กดสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลย แต่ถ้าเกิดใครพอมีความรู้ TikTok มาบ้างแล้ว อยากขายของบน TikTok แบบไม่ต้องออกหน้ากล้อง อยากรู้ว่าเขาทำกันยังไงโค้ชบีก็มีซีรีส์อยู่ในตะกร้าสีเหลืองด้วยเช่นกัน ชื่อซีรีส์ว่าขายของบน TikTok ยังไงให้ปังโดยไม่ต้องออกหน้ากล้อง ความยาว สาม ชั่วโมงครึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด สิบเอ็ด คลิป คุณไปเรียนรู้ได้เลยแบบจัดเต็มเนื้อหาแน่นๆ รับประกันว่าคุณจะขายได้ดีบน TikTok โดยที่คุณไม่ต้องออกหน้ากล้องเลยครับ ถ้าสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์